ครับท่านผู้ชมครับเรากลับเข้าสู่ศึกชิงทำเนียบขาว 2024 นะครับเป็นรายการพิเศษที่เราได้เกาะติดสถานการณ์การนับคะแนนนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันแล้วก็ กามาลาแฮร์ริสนะครับจากพรรคเดโมแครตซึ่งคะแนนยังไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับก็ออกมาชัดเจนนะครับว่าทรัมป์น่าจะมีโอกาสสูงแล้วนะครับแล้วรวมทั้งทรัมป์เองนะครับก็ได้ประกาศเหมือนกันว่าเขาได้รับชัยชนะแล้ว แล้วก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นยุคทองของอเมริกาเขาว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เรื่องของการที่เราได้ คุยกันกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ กับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากนี้ไปสำหรับประธานาธิบดีว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ด้านการค้าด้านการทหารด้านการต่างประเทศซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้คู่แข่งสำคัญของอเมริกาเนี่ยก็คือจีน จากนี้ไปเนี่ยนะครับหลังจากที่ถ้าได้รับตำแหน่งแล้วมีการสาบานตนแล้วรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนจากนี้ไปจะเป็นแบบพันธมิตรกันหรือว่าจะเป็นคู่แข่งกันในทุกๆด้านสำหรับ จากนี้ไปครับ
คือในสมุดปกขาวของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยเขาถือว่าจีนเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของเขา
ฮะ ครับ
นะครับไม่ใช่รัสเซียรัสเซียนี่เป็นไม่ใช่อันดับหนึ่งโอเค
ครับ
ทีนี้ถ้าเทียบว่าเมื่อทรัมป์ขึ้นมาจะเป็นยังไงทรัมป์ตอนหาเสียงเขาบอกว่าเขาจะคุยกับจีน
ฮะ
ซึ่งก็ลดความร้อนแรงลงนะว่าจะไม่งั้นเพราะงั้นประเด็นหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทรัมป์จะระมัดระวังก็คือจะไม่แตะเรื่องไต้หวัน
ครับ ครับ
คงจะไม่ทำแบบที่เดโมแครตทำคือส่งประธานสภาไปหรือว่าเพิ่มเรื่องอาวุธเรื่องอะไรต่ออะไรนะครับอันนี้เชื่อว่าทรัมป์คงไม่ทำทีนี้เพราะงั้นถ้าไม่
ครับ ครับ
ไปกดปุ่มแดกตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทรัมป์ก็พอคุยกับสีจิ้นผิงได้
ครับ
นะครับในระดับหนึ่งในเรื่องการค้าการขายถึงแม้ว่าทรัมป์จะใช้มาตรการขู่
ครับ
เรื่องการขึ้นภาษีนั่นก็คือให้จีนมีอาจจะจัดเป็นโควต้าก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ส่งเข้าไปซึ่ง สหรัฐถือว่าเป็นการดัมปิ้งนะครับอันนี้ก็อาจจะคุยกันได้ส่วนทางด้านรัสเซียความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะดีกับปูติน
ครับ ฮะ
ก็คุยกันได้ง่ายเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์ ของมหาอำนาจเนี่ยทรัมป์ประกาศโดยซ้ำไปเขาจะทำให้จีนกับรัสเซียนี่แยกกัน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย ก็น่าพิจารณาเพราะว่าอะไรถ้าตราบใดที่จีนรวมกับรัสเซียสหรัฐไม่มีทางชนะ แต่ถ้าแยกกันสหรัฐมีทางชนะ
ครับ
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าทั้งรัสเซียและจีนก็เข้าใจในบริบทนี้
อืม
แม้ว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยจะยังมีความขัดแย้งบางอย่างอยู่แต่ว่าเขาแสวงจุดร่วมแสวงจุดต่างเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่จับมือกันเนี่ยถูกสหรัฐอเมริกาเล่นงานแน่
ครับ
นี่ทีนี้พูดถึงความสัมพันธ์อย่างที่บอกอะทรัมป์
ครับ
ก็สนิทกับรัสเซีย
ฮะ
กับจีนถ้าเขาไม่ไปแตะเรื่องไต้หวันก็คงจะไม่มีเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะครับความตึงเครียดก็อาจจะสลายลงเพราะว่าโดยเฉพาะที่มีการกระทบกระทั่งกันเรื่อยในทะเลจีนตอนใต้
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งการที่ประธานาธิบดีของไต้หวัน ล่ำๆจะประกาศอิสรภาพอยู่เรื่อยนะไล่ชิงเต๋ออะไรเนี่ยก็คงถ้าสหรัฐอเมริกาไม่หนุน
ฮะ ฮะ อืม
เรื่องนี้ก็คงจะไม่เป็นจุดร้อนแรง แล้วก็จะมีเรื่องแต่สงครามการค้าซึ่งน่าจะคุยกันได้เพราะว่าทรัมป์เองก็จะใช้มาตรการทางภาษีเป็นตัวขู่ครับ
ครับเช็คแหละครับ
คือ <clears throat> ระหว่างทรัมป์กับประเทศต่างๆที่เป็นคู่แข่งผมว่าทรัมป์เนี่ยจะใช้ไม้เด็ด หมายถึงว่ามันจะไม่มีเรื่องเจรจา สังเกตได้จาก สมัยแรกของทรัมป์เนี่ย แทบไม่มีโอกาสที่ทรัมป์เนี่ย เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างประเทศเดินทางมาหาทรัมป์แล้วก็นั่งโต๊ะเจรจากันเรื่องผลประโยชน์จะบริหารกันยังไงซึ่งเป็นวิธีของอารยะประเทศอยู่แล้ว
ครับ
วิธีบริหารของทรัมป์เนี่ยสามารถ บรรจุได้ในหมวดบริหารแบบเผด็จการ สังเกตได้ว่าทีมของทรัมป์เนี่ยไม่มีดาราเลยนะ
ไม่มี แต่ว่ามีคนทางช่วยทางเศรษฐกิจ
ช่วยแน่นอนที่ปรึกษาแต่ไม่ใช่ดาราไง
คือ มัส ไม่อีลอนมัส
ไม่อย่างดูไบเดนนะไบเดนเนี่ยข้างๆนี่มีเบลงเคนอะไรพวกเนี้ยดาราเยอะแต่สมัยทรัมป์เนี่ยจะไม่มีคนเด่นนะ
อ๋อไบเดน อ๋อ ก็มีสองคนที่เขาจะใช้นะครับคนหนึ่งคือไม่ใช่ฮะคือ
โคชเนอร์
จูเนียร์เคนเนดี โรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์
ก็
ที่เขามาใช้
สมัยนั้นนะก็อยู่
แล้วก็อีลอนสมัยเนี้ย แล้วก็อีลอนมัส
สมัยนั้นก็มีที่ปรึกษาเยอะแต่ผมกำลังบอกว่าไม่ได้เป็นคือหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐมนตรีที่มีตำแหน่งนะอย่างโคชเนอร์เนี่ยตอนนั้นนะ
ไม่ได้เป็น
มีไม่ได้เป็นอะไรแต่มีบทบาทมากกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศ
ใช่แน่นอนเพราะว่าใกล้ชิดใช่ไหม
ใกล้ชิดเป็นลูกเขย
แต่ครั้งนี้กำลังสำคัญของทรัมป์ก็มีสองคนที่พูดถึงอ่ะ
ก็ นั่นแหละคือหมายถึงว่าเขาจะบริหารแบบเผด็จการมากกว่าสั่งการ
คนดัง
ฮะ
แล้วถ้าหากว่ารัฐมนตรีเนี่ยไม่เอาด้วย
ครับ
ซึ่งเขาจะมีอำนาจไงหมายถึงว่าเขาจะมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่
ก็ปลดมาเลย
บอกไม่บอกคำหัวเลยแล้วก็สั่งการ <laughs> บริวารแล้วก็คนใกล้ตัว
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยทรัมป์เนี่ยจะไม่เด็ด จะเด็ดขาด สั่งการเห็นอะไรเนี่ยก็ยกหูคุยเลยทำได้ทำไม่ได้นี่นะก็ว่ามาแล้วเขาจะปฏิบัติตามสิ่งที่เขาต้องการผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ก็จะทำให้ประเทศหลายประเทศเนี่ยค่อนข้างลำบากใจในการที่จะ มีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศสหรัฐอเมริกาโลกจะวุ่นวายไหม ก็สมัยนะ
คงจะป่วนพอสมควร
พอสมควร
ครับ
พอสมควร
แต่ว่าการบริหารภายในจะ shortcut ขึ้นคือจะเรื่เร็วมากขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องผ่านกระบวนการ
เร็วคือทรัมป์เนี่ย ปวดหัวกับ ระบบราชการอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีรสนิยมของราชการ
ก็เขาไม่เคยอยู่ใน
เป็นนักธุรกิจเป็นนัก
ธุรกิจไม่เคยอยู่มาก่อน
อยู่นอกระบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบริหารแบบเป็นขั้นตอนให้ส่งกฤษฎีกาก่อนดูว่ามันใช้ได้ไม่ได้มันถูกต้องไม่ถูกต้อง
อ่า
ทุบโต๊ะเลยทุบโต๊ะเลย
ครับ
ปัญหาอเมริกาตอนนี้อันหนึ่งก็คือว่า
ครับผม ครับ
คนไร้ที่อยู่เนี่ยประมาณ10 ล้าน
อืม
ก็ต้องแก้ไขเนาะเพราะรัฐบาลกลางสมัยเดโมแครตมาเนี่ยที่คนเขาเบื่อหน่ายเนี่ย
ครับ
คือปกติเดโมแครตก็อาศัยคนชั้นกลางกับคนชั้นล่างแต่ปรากฏว่าคนยากคนจนหรือคนสีผิวพวกนี้ถูกทิ้ง
เริ่มฐานเริ
ฐานเดิมมันหายมันใช่ไหม
่มขยายมากขึ้น
ครับ
ทีนี้ทรัมป์คงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับที่จะทำให้คนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าคนอเมริกาเวลา
ครับ ครับ
ทรัมป์เนี่ยอาจจะได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์เศรษฐีที่สนับสนุนมากกว่าไบเดนนะ
นี้ธุรกิจมันแย่ เขามากกว่าเพราะว่าเขาลดภาษีข้างบน เพราะอันนี้เป็นนโยบายรีพับลิกันอยู่แล้ว
เพราะคนที่ คนที่ก็มีผลประโยชน์ในการขายสินค้าในประเทศนะเขาสนับสนุนเต็มที่เลย
ใช่ใช่
เพราะการที่จะกำหนดภาษีเพิ่มภาษีขึ้นเนี่ยมันก็จะได้เปรียบสำหรับพวกเศรษฐีพวกนี้
ในการแข่งขันด้วยแล้วเขาก็ได้รายได้มากขึ้น
ใช่
เพราะงั้นพวกเศรษฐีก็
ครับ
แล้วก็เตรียมได้เลยนะทรัมป์เนี่ยจะเป็นไอดอลเป็นพระเอกหมายเลขหนึ่งในแอป
สนับสนุน
X อดีต Twitter
อ๋อแน่นอนก็อีลอน มัสก์เขา เป็นรัฐบาล
เคยถูกปลดช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่นี่ผู้สนับสนุนรายใหญ่เป็นเจ้าของแล้ว
แล้ว เขาจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วย
ครับ
ได้เป็นรัฐมนตรี
อันนี้น่าสนใจนะน่าติดตามนะ
คืออีลอน มัสก์ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่คอยลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายอันนี้หน้าที่เขาระบุไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากไอ้หนี้สินน่ะหนี้สาธารณะ
ครับ
เขาบริจาควันละล้านนะไอลอนมัสเนี่ย
มันท่วม อันนั้นทำอยู่แล้วแล้วก็ทำแบบถูกกฎหมายด้วยนะเพราะศาลอนุมัติได้
ใช่แต่ถ้า
เนื่องจาก
ครับ
บ้านเรานี่ไม่เหลือนะ
อ่า
แจกประชาชนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ โดนแน่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
ไม่
เล็งเห็นได้ว่าใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าของเขาเนี่ยพิจารณาแล้วคือเขาใช้วิธีเลี่ยง
อ่า
เขาให้คนมา register แล้วให้คอมเมนต์แล้วเขาจับฉลาก
ครับ
ทางอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
เพราะงั้น ทางอ้อม
ไม่ได้ให้ตรงๆอะนะ
ไม่ได้ให้ตรงๆใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละถ้าเป็นศาลไทยเขาบอกเล็งเห็นได้ว่าเป็นการสนับสนุนการเลือกตั้งเพราะงั้นเสร็จ
ครับ ครับ ครับ
ดุลพินิจมันกว้างมันยืดหยุ่นมาก
ครับ
บ้านเรา
ครับก็ด้วยความเคารพนะครับเรามีเวลาอีกประมาณ5นาทีนะ
ใช่ ครับ
เพราะว่าเราจะต้องจบรายการแล้วรวมทั้งจะได้เวลาละหมาดอัสรีด้วย
และหลังจากละหมาดอัสรีแล้วเนี่ย
เวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับ
ก็จะมีอาจารย์
อาจารย์จะมีอาจารย์อาทิตย์ทองอินนะครับแล้วก็อาจารย์มาโนชอารีนะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในสถานการณ์การ เลือกตั้งครั้งนี้ของอเมริกา โดยมีคุณอับดุลฟัตตาห์ ยินรดินนะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการจะเป็นอีกช่วงหนึ่งช่วงเย็นนะครับแต่ยังมี
ช่วงเย็นถึงกี่โมง
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มหนึ่งเลยนะ
ครับ
แล้วก็ สองทุ่มครึ่งนี่ก็อัลบยาน
อันบยานต่อเนื่องเลย
ก็ทั้งวันเลยนะ
ครับ
บริการนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากนักวิชาการ
ครับ
ทั่วประเทศระดับประเทศเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอาไว้เนี่ยได้เป็นช่องมุสลิมช่องเดียวนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะเป็นบริการด้านข่าว
ครับ อืม
ที่พี่น้องที่บริจาคแล้วก็สนับสนุนเนี่ยต้องได้
ครับ
เราก็เล็งเห็นว่า เป็นหน้าที่ของสื่อมุสลิมที่จะต้องมีบทบาทตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผมประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะได้เรียนถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับนั่นก็คือถ้าเราเทียบระหว่างริพับลิกันกับเดโมแครตกับการเมืองไทยเนี่ย มันเทียบพอจะเห็นฝุ่นไหมหรือแนวนโยบายเรื่องของการทำงานจะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือเท่าที่ดูที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามองกว้างๆนะ
ครับ
เดโมแครตเนี่ยค่อนข้างจะยืดหยุ่น แต่ว่าริพับลิกันเนี่ยค่อนข้างจะ ฟันธง นะครับแต่ว่าก็มันก็ขึ้นกับบุคลิกของประธานาธิบดีแต่ละคนด้วยใช่ไหมอย่างสมัยฟอร์ดก็ยืดหยุ่นนะครับหรือกลับมาที่เรแกนของริพับลิกันก็ยืดหยุ่นนะครับไม่ได้ตึงเครียดเท่าไหร่เพราะงั้นในกรณีทรัมป์เนี่ย
ฮะ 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 ฮะ
อาจจะบุคลิกส่วนบุคคลเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะพรรคกันเนาะ
ฮะ
แต่ว่ามันก็เสริมกันอ่ะนั่นก็คือค่อนข้างจะ ยึดหลัก ที่ค่อนข้างจะตึง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเขาประกาศแล้ว American First เพราะงั้นผลประโยชน์อเมริกันต้องมาก่อน
ฮะ ต้องมาก่อน
เพราะงั้นอย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดกันถ้าคุณไม่สนองผลประโยชน์อเมริกันคุณก็ต้องรับผลนะครับผมจะไม่ปล่อยปละละเลยอย่างกรณีความสัมพันธ์เรากับจีนถ้าอเมริกาเกิดตึงเครียด
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ อืม ครับ
นะครับก็ เราไปขัดขวางก็แน่นอนก็อาจจะโดนหางเลข
ครับ
แต่ขณะเดียวกันผมก็ยังหวังว่าทรัมป์ซึ่งตอนหาเสียงเขาบอกว่าเขาจะคุยกับจีนนะครับเขาบอกเขามีวิธีการจะคุยกับจีนได้
ฮะ ฮะ
ก็หวังว่าคงจะไม่เกิดการตึงเครียดโดยเฉพาะทางด้านการทหารแต่ทางด้านการค้าเนี่ยคงดูเดือดพอสมควรเพราะว่า จีนเป็นประเทศใหญ่ที่สุดที่ค้าขายและเกินดุลสหรัฐมากที่สุดสหรัฐก็เป็นประเทศที่นำเข้าจากจีนมากที่สุด
ครับ
ตรงนี้ถ้ามันเกิดสงครามการค้าขึ้น รับรองว่าหญ้าแพรกทั้งหลายก็แหลกหมดอะเพราะว่าการค้ามันจะกระทบ supply chain disruption จะเกิดขึ้นแน่นะครับแล้วเราเองก็เป็นตัวปลายน้ำอยู่ตรงกลางเราก็จะหวังได้อย่างเดียวก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่แน่จะอีกเหมือนกันเพราะเราอาศัยลูกค้า
ครับ
tourist จากจีนเยอะนะครับถ้าเกิดความตึงเครียดตรงนั้นเนี่ย
ฮะ
เราจะเดินอย่างไรก็ต้องมาทบทวนนโยบายของเราใหม่ครับ
ครับผมเชิญครับ
ก็ บ้านเรานี่ถ้าจะเทียบแล้วอะนะ เดโมแครตแล้วก็คาเมลา
รีพับลิกัน
เดโมแครตเนี่ยแล้วก็ฮาริสเนี่ยเทียบได้กับพรรค ประชาชน หรืออดีต ก้าวไกล
ก้าวไกลฮะ
ส่วนทรัมป์เนี่ยก็เทียบได้กับ บรรดาพรรคทั้งหลายของอนุรักษ์นิยม
ครับ
รวมถึงเพื่อไทยที่กำลัง เปลี่ยนคาบหน่อยนะเปลี่ยน
ฮะ
เสื้อหน่อยนะ
ฮะ
ถ้าจะเข้าเต็มตัวกับอนุรักษ์นิยมก็จะแดงเหมือนทรัมป์เลยเพราะทรัมป์นี่แดง
ใช่
ใช่ไหมครับ ทีนี้ความเหมือนของการเมืองระหว่างอเมริกากับไทยเนี่ย ในเรื่องขวาซ้ายเนี่ยมันจะไม่100%ไง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะมีนโยบายบางนโยบายที่เราจะคล้ายๆกัน
ครับ
ถ้าเราจะพูดระหว่างโดยรวมเนี่ยระหว่างรสนิยมการเมืองเมืองไทยเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีความเหมือนของรสนิยมการปกครองของทรัมป์
ครับ
อืม
มันจะ มีค่านิยมของอนุรักษ์นิยม
ฮะ
มีเรื่องเอ้ยต้องรักษาของดั้งเดิม ต้องเห็นแก่ตัว ไทยต้องมาก่อนนี่อเมริกาต้องมาก่อนนี่มีความเหมือนอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
ครับ
แต่มันจะมีเรื่องผลประโยชน์ที่จะแย้งกัน
ครับ
ไทยเนี่ยต้องการจีนมากกว่าเพราะผลประโยชน์มากกว่า
ครับ
แต่อเมริกาจะไม่ให้ เรื่อง บทบาทขององค์กร ด้านสิทธิมนุษยธรรมผมมีความเห็นว่า จะไม่ค่อยรับการสนับสนุนจากรัฐบาลอเมริกาที่จะกดดันไทยมากกว่า สมัยไบเดนนะไบเดนเนี่ยองค์กรเหล่านี้เนี่ยก็ทางเดโมแครตเนี่ยเขามีอุดมการณ์อยู่แล้วในเรื่องนี้แต่ตัวทรัมป์เองในเรื่องสิทธิมนุษยธรรมเนี่ยก็ไม่ค่อยเคร่งครัดหรอก
ครับ
แต่จริงๆมันก็สอดรับกับความคิดของไทยนะแบบไทยๆเนี่ย
<laughs> ใช่
นะฮะ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยธรรมเนี่ยถ้ามีอะไรที่ขัดกับมนุษยธรรมเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เป็นพระเอกนะ
ใช่
ฮะ
คือแล้วก็การบริหารเนี่ยเราก็นิยมพระเอกขี่ม้าขาว
<laughs> เราก็ไม่ได้หล่ออะไรมากนะ
เราไม่ค่อยชอบไอ้ขั้นตอนที่ยืดเยื้อ
ใช่
ครับ
ใช่
นะครับอันนี้
ครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับสำหรับรายการศึกชิงทำเนียบขาวในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับท่านศาสตราจารย์พลโทดรสมชายวิรุณผลนะครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์จากการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่อเมริกานะครับขอบคุณท่านอาจารย์ชิรอามัสบดีเช่นเดียวกันนะครับที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับท่านผู้ชมรวมทั้งตัวผมเองที่ได้ร่วมพูดคุยไปด้วยแล้วก็พี่น้องมุสลิมที่รับชมรายการทาง White Channel นะครับก็ได้ติดตามข่าวสารที่มันไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศไทยแต่เราได้รับทราบสถานการณ์โลกไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าเป็นทิศทางสำคัญสำหรับประชากรโลก
ผมขอเพิ่มนิดนะครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ผมชื่อไซนูนอาบิดีนบินมูซา
อ๋อนี่ชื่อ
ครับ
แต่ว่าผม
อิสลามของอาจารย์นะ
ฮัจญีไซนูนอาบิดีนเอาให้ชัดๆครับเพราะว่าคนบางทีไม่รู้มาถามผมว่าเอ๊ะผมเป็นจีนอป่ะ
ฮะ ครับผม ครับผม ฮะ
พอเราลงไปใต้นะ
ครับ
เออ
ครับผม
ไม่เพราะอาจารย์อยู่ในวงการบริหารการเมืองเนี่ย
ครับ
ในนามอาจารย์สมชายอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
นะทั้งด้านทหารตอนเป็น
ใช่
เออ
ทหารแล้วก็เป็น
ครับ
MD เป็นบอร์ดของ iBank
เป็นประธานแบงค์
ฮะ เออ
ของแบงค์
ประธานไอแบงค์
ครับ
นะแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคความหวังใหม่
อ๋อไม่ได้เป็นนะเป็นสมาชิกเฉยๆ
คืออดีต
ช่วย
ช่วย
<laughs> ช่วยงานพี่จิ๋วเป็นครับแล้วก็เคยเป็นกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบแทนความดีงามให้กับทั้งสองท่านเพราะกันนี้ครับผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์